สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆ เพื่อสังคมในวันนี้กับครั้งแรกในประเทศไทย ที่ได้เนรมิตอุโมงค์อาร์ตแกลเลอรี่ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ภายใต้คอนเซปต์ Join the Joy ที่คุณและครอบครัวสามารถไปถ่ายรูปเก๋ๆกันได้ค่ะ นี่คือบรรยากาศของงานสุดน่ารักที่ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของ LINE Stickers อยู่แล้ว หรือครอบครัวก็สามารถพาเด็กไปถ่ายรูปกันได้ จัดขึ้นโดย LINE Stickers และ LINE Melody จับมือกันยกทัพมาสร้างสรรค์ผลงานหลากหลายคาแรคเตอร์ ที่ไม่ว่าคุณจะเป็นสไตล์ไหน ก็มีให้เลือกชมในทุกสไตล์ ทั้งคนชอบงานดีไซน์สาย Illustrator หรือสายหวานๆแนวการ์ตูนที่นี่มีครบ นอกจากจะได้ดูงานอาร์ตเก๋ๆกันแล้ว Line ก็ยังเอาใจสายถ่ายรูปกันอีกด้วย กับมุมถ่ายรูปแบบไม่ซ้ำใคร นี่คือผลงานจากครีเอเตอร์และศิลปินชั้นนำกว่า 180 คน ที่มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานสุด create กัน ที่สถานีรถไฟใต้ดินทางออก 3 MRT พหลโยธิน ซึ่งอุโมงค์อาร์ตแกลเลอรี่ในคอนเซปต์ Join the Joy ชวนทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์แบบ Joy Joy เพื่อส่งความสุข ส่งความรู้สึกดีๆ ผ่านสติกเกอร์ไลน์ในรูปแบบที่หลากหลาย และยังมี LINE Melody จาก 30 ศิลปิน ให้เลือกไปเป็นเสียงรอสาย น้องๆ คนไหนที่เป็นแฟนคลับของศิลปินคนไหน หรือติดตามคาแรคเตอร์ตัวไหนเป็นพิเศษ สามารถไปดูผลงานที่ตัวเองชื่นชอบกันได้ ยังไม่พอค่ะ LINE พร้อมเปิดพื้นที่ให้ครีเอเตอร์และศิลปิน ได้แสดงผลงานและปลดปล่อยจินตนาการ ผลักดันให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ และสร้างแรงบันดาลใจแก่ครีเอเตอร์รุ่นต่อไปอีกด้วย ยกทัพมาจัดเต็มทั้งสติกเกอร์ฝีมือนักวาดชื่อดัง เช่น น้องมะม่วงแสนน่ารัก มะม่วงป๊อปอัพโดยคุณตั้มวิสุทธิ์พรนิมิตร และมนุษย์หลุมดำเทเลพอร์ตโดยคุณก้องกันทพลเมธีกุล หรือก้องการ และในฝั่งของ Line Melody จะนำเสนอท่วงทำนองจากเนื้อเพลงของศิลปินสุดฮอต พบกับประโยคโดนๆ จากบทเพลงของศิลปินชื่อดัง เช่น หนุ่มกะลา Tilly Birds Three Man Down ผู้ที่สนใจสามารถติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของ Line Stickers และ Line Melody ได้ที่ Line Official Account @LINEStickersTH และ @LINEMelodyTH ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ